สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai Podcast ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดดีๆจากหนังสือ Today Matters ซึ่งเป็นหนังสือที่จุดประกายความคิดได้อย่างดีเลยครับ เพราะเน้นย้ำถึงความสำคัญของการลงมือทำสิ่งต่างๆในวันนี้ เพื่อสร้างชีวิตที่เราต้องการในวันข้างหน้า พูดง่ายๆคือถ้าเราอยากมีวันพรุ่งนี้ที่ดี วันนี้เราต้องเริ่มสร้างมันขึ้นมาครับ หนังสือเล่มนี้บอกกับเราอย่างชัดเจนเลยครับว่าการที่เราจะเติบโตพัฒนาตัวเองและประสบความสำเร็จได้ มันไม่ได้เกิดขึ้นเองแบบปุบปับ หรือรอให้โชคเข้ามาช่วย แต่เกิดจากการที่เราตั้งใจจริงและลงมือทำสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างสม่ำเสมอในทุกวัน เหมือนกับการปลูกต้นไม้ที่เราต้องหมั่นรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยทุกวัน ต้นไม้แห่งชีวิตของเราจึงจะเติบโตแข็งแรงและออกดอกออกผลได้ดีครับ โดยเรื่องนี้ให้เริ่มต้นที่ทัศนคติและการลงมือทำเพื่อพัฒนาตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งแรกที่หนังสือเล่มนี้เน้นย้ำเป็นพิเศษเลยครับ ก็คือเรื่องของทัศนคติ การมีทัศนคติที่ถูกต้องมองโลกในแง่ดี และพร้อมที่จะเรียนรู้ คือหัวใจสำคัญของการพัฒนาตัวเองเลยครับ เราต้องเชื่อมั่นว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้ สามารถขยายมุมมองของเราให้กว้างไกลกว่าเดิมได้ทัศนคติที่ดีจึงเปรียบเสมือนเข็มทิศนำทาง ที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างมั่นคง และเปลี่ยนความฝันที่เรามีให้กลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ในที่สุดครับ และเมื่อเรามีทัศนคติที่ถูกต้องแล้ว สิ่งต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอครับ หนังสือเล่มนี้ได้ให้แนวทางที่น่าสนใจไว้หลายอย่างเลยครับ ข้อที่หนึ่งคือการสร้างนิสัยแห่งการเติบโต นี่คือการที่เราจงใจสร้างนิสัยที่เอื้อต่อการพัฒนาตัวเองครับเช่นการจัดสรรเวลาในแต่ละวันอย่างชัดเจน เพื่อโฟกัสกับการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองโดยเฉพาะ อาจจะเป็นการอ่านหนังสือ การฟังพอดแคสต์ดีๆ หรือการเรียนคอร์สออนไลน์สั้นๆก็ได้ครับ ข้อที่สอง การจดบันทึกและทบทวน ลองหาวิธีการจดบันทึกความคิดดีๆ คำคมที่สร้างแรงบันดาลใจ หรือสิ่งที่ได้เรียนรู้ใหม่ๆจากการอ่านหรือการฟัง อาจจะจดใส่สมุดโน้ตเล่มโปรด หรือใช้แอปพลิเคชันในมือถือก็ได้ครับ และที่สำคัญคือต้องหมั่นกลับมาทบทวนบันทึกเหล่านั้น เพื่อนำแนวคิดดีๆไปปรับใช้จริงในชีวิตประจำวันของเราให้ได้ครับ ข้อที่สาม เรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์ครับ การหา mentor หรือหาโอกาสพูดคุยกับคนที่ประสบความสำเร็จในด้านที่เราสนใจ ก็เป็นอีกหนึ่งทางลัดที่ดีที่ช่วยให้เราได้เรียนรู้และเติบโตได้เร็วขึ้นมากๆเลยครับ ลองเตรียมคำถามที่เฉพาะเจาะจงและแสดงความตั้งใจจริงในการเรียนรู้ไปคุยกับพวกเขาเหล่านั้นดูนะครับประสบการณ์ตรงจากพวกเขามีค่ามากจริงๆครับ และสุดท้ายครับ แบ่งปันความรู้ มีคำกล่าวว่ายิ่งให้ยิ่งได้ การนำสิ่งที่เราเรียนรู้มาแบ่งปัน หรือสอนให้คนอื่นฟังไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือคนในครอบครัว นอกจากจะเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นแล้ว ยังเป็นวิธีที่ดีมากๆในการทำให้เราเข้าใจเรื่องนั้นๆได้อย่างลึกซึ้งและจดจำได้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ พยายามจำไว้นะครับว่าการพัฒนาตัวเองเป็นกระบวนการต่อเนื่องที่ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่ใช่แค่ทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะเก่งเลย แต่ต้องอาศัยความมุ่งมั่น ความอดทน และการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มักจะตั้งเป้าหมาย และดูแลเป้าหมายนั้นด้วยการลงมือทำเล็กๆน้อยๆในทุกวันครับ หัวข้อต่อมาคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและชีวิตครอบครัวที่อบอุ่น นอกจากเรื่องการพัฒนาตัวเองในหัวข้อที่แล้วแล้ว หนังสือยังให้ความสำคัญกับเรื่องความสัมพันธ์อย่างมากครับ เพราะการมีชีวิตที่มีความสุขนั้นเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับการที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง และการสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและสงบสุขในบ้านของเราเองครับ เรามาดูกันทีละหัวข้อกันนะครับ หัวข้อที่หนึ่งคือการให้ความสำคัญกับคนรักและคนรอบข้าง การให้ความสำคัญและใส่ใจกับความสัมพันธ์กับคนที่เรารัก และผู้คนรอบตัวเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ มันช่วยหล่อหลอมมุมมองของเราให้เห็นอกเห็นใจผู้อื่น และทำให้เราอยากจะสละเวลาและความพยายามเพื่อเสริมสร้างความผูกพันเหล่านี้ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ที่ดีจะมอบทั้งกำลังใจ ความสุข และความหมายให้กับชีวิตของเราครับ ข้อที่สอง มองคนอื่นในแง่ดีและสนับสนุน ลองฝึกที่จะมองเห็นข้อดีและความสามารถของคนอื่น ชื่นชมในสิ่งที่เขาทำได้ดี และคอยให้การสนับสนุนเพื่อให้เขาพัฒนาศักยภาพของตัวเอง การมีปฏิสัมพันธ์ในลักษณะที่ช่วยเสริมสร้างทัศนคติที่ดีของผู้เขา ไม่เพียงแต่ทำให้โลกรอบตัวเราน่าอยู่ขึ้น แต่ยังเป็นการช่วยเติมเต็มประสบการณ์ชีวิตของเราเองให้มีความหมายมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ข้อที่สาม ใส่ใจดูแลในทุกวัน การดูแลความสัมพันธ์ไม่ใช่เรื่องที่ทำครั้งเดียวแล้วจบ แต่ต้องการอาศัยการตัดสินใจที่จะแสดงความรัก ความขอบคุณ ความห่วงใย และใช้เวลาดีๆ ร่วมกับครอบครัวและเพื่อนฝูงในทุกๆวัน อาจจะเป็นการแค่ส่งข้อความให้กำลังใจ การชวนคุยเรื่องราวต่างๆ หรือการรับฟังเมื่อเขามีปัญหา แค่นี้ก็สร้างความแตกต่างที่ดีได้แล้วครับ ข้อต่อมาครับ ข้อที่สี่ สร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในครอบครัว สำหรับเรื่องครอบครัวแล้ว การสื่อสารกันบ่อยๆ อย่างเปิดอกเปิดใจ และการให้กำลังใจซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมาก สำหรับการสร้างรากฐานครอบครัวที่แข็งแรงและมั่นคงครับ จงใจจัดเวลาที่มีคุณภาพให้กับครอบครัว ไม่ใช่แค่เวลาที่เหลือจากภารกิจอื่นๆ การสร้างธรรมเนียมปฏิบัติของครอบครัวที่ดี เช่นการทานข้าวเย็นร่วมกันบ่อยๆ การไปเที่ยวด้วยกันในวันหยุด หรือการฉลองโอกาสพิเศษต่างๆร่วมกัน ก็ช่วยเสริมสร้างความผูกพันและความทรงจำที่ดีได้เป็นอย่างดีแล้วครับ และข้อสุดท้ายครับ รับมือกับความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ เป็นเรื่องธรรมดามากๆครับที่ในครอบครัวจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกัน หรือมีความขัดแย้งกันบ้าง สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทะเลาะกันหรือเปล่า แต่อยู่ที่วิธีที่เราจัดการกับความขัดแย้งเหล่านั้น การพยายามทำความเข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย การแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ และการร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคด้วยความมุ่งมั่นและความรัก จะช่วยรักษาความสามัคคีและเสริมสร้างความผูกพันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปอีกครับ หัวข้อต่อมาคือการจัดการชีวิตให้มีประสิทธิภาพในทุกๆด้าน เพื่อให้ชีวิตของเราดำเนินไปอย่างราบรื่นและสมดุล การพัฒนาทักษะการจัดการชีวิตในด้านต่างๆ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆครับ โดยเรื่องนี้แบ่งออกเป็นหลายหัวข้อดังนี้ครับ หัวข้อที่หนึ่ง โฟกัสที่ปัจจุบัน นี่คือหัวใจหลักเลยครับ สิ่งสำคัญคือการจดจ่อกับปัจจุบัน อยู่กับวันนี้ไม่ว่าอดีตจะเคยสำเร็จอย่างงดงาม หรือล้มเหลวอย่างน่าผิดหวังมาก่อน มันก็ไม่ควรมามีอิทธิพลหรือฉุดรั้งในสิ่งที่เรากำลังจะทำในวันนี้ครับ เพราะทุกวันคือโอกาสใหม่ๆ ที่ให้เราได้เริ่มต้น และทำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น ทัศนคติที่เรามีต่อวันใหม่ในทุกเช้า มีผลอย่างมากเลยนะครับ ต่อผลลัพธ์ของสิ่งที่เราทำในวันนั้นๆครับ ข้อที่สอง จัดลำดับความสำคัญ ในหนังสือบอกไว้ดีมากๆเลยครับว่า เรามีศักยภาพที่จะทำความฝันให้เป็นจริงได้ แต่เราไม่สามารถทำทุกอย่างได้พร้อมกัน ดังนั้นการรู้จักจัดลำดับความสำคัญของงานและสิ่งต่างๆที่ต้องทำจึงสำคัญมากๆ ลองถามตัวเองดูนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับวันนี้ อะไรคือสิ่งที่ถ้าเราทำแล้วจะส่งผลดีที่สุดต่อเป้าหมายของเราในระยะยาว แล้วลงมือทำสิ่งนั้นก่อนเสมอครับ ข้อที่สามครับ วางแผนและปกป้องเวลา การวางแผนที่ดีช่วยให้เรามองเห็นภาพรวม และใช้เวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดตารางเวลาสำหรับกิจกรรมสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องการพัฒนาตัวเอง อาจจะตั้งเป้าหมายไว้เลยก็ได้ครับว่าในหนึ่งสัปดาห์ต้องใช้เวลาอย่างน้อย ห้า ชั่วโมง เพื่อการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง การเขียนสิ่งที่ต้องทำออกมาในแต่ละวันให้เป็นลายลักษณ์อักษร และการทบทวนเมื่อสิ้นสุดวัน ก็ช่วยให้เราจัดการเวลาได้ดีขึ้น และเห็นความก้าวหน้าของตัวเองได้ง่ายขึ้นด้วยครับ ข้อที่สี่ มีระบบในการจัดเก็บข้อมูลและความคิดใหม่ๆ ในแต่ละวันเราอาจจะมีไอเดียดีๆผุดขึ้นมา หรือได้รับข้อมูลใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ การมีระบบในการรวบรวมและจัดเก็บสิ่งเหล่านี้ เช่นการกันพื้นที่บางส่วนของบ้านไว้เป็นมุมสำหรับการนั่งคิด หรือการใช้เครื่องมือต่างๆ ช่วยจัดระเบียบความคิด จะช่วยให้เราไม่พลาดโอกาสในการนำสิ่งดีๆเหล่านั้นมาต่อยอดได้นะครับ ข้อต่อมาครับ ดูแลสุขภาพรอบด้าน สุขภาพเป็นเรื่องที่ละเลยไม่ได้ครับ ทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิต และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือสุขภาพทางการเงินครับ เราต้องสร้างนิสัยที่ดีต่อสุขภาพ เช่นการเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นอนหลับให้เพียงพอ และหมั่นตรวจสุขภาพกับผู้เชี่ยวชาญเป็นประจำครับ และข้อสุดท้ายในเรื่องนี้ครับ มีวินัยทางการเงิน เรื่องการเงินก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องใส่ใจครับ นอกจากการฝึกฝนหารายได้แล้ว การรู้จักเก็บออมและแบ่งปันเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นหรือสังคม หนังสือมีแนวคิดที่น่าสนใจในเรื่องนี้ไว้ครับ คือการแบ่งรายได้ออกเป็นสัดส่วน เช่น สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการออมเพื่ออนาคต สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับบริจาคหรือทำบุญ และอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน การทำแบบนี้จะช่วยสร้างรากฐานทางการเงินที่มั่นคง และยังส่งเสริมทัศนคติแห่งความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วยครับ ในหัวข้อต่อมาครับ คือการสร้างรากฐานทางด้านจิตวิญญาณและปรัชญาชีวิตที่แข็งแกร่ง ในหัวข้อสุดท้ายนี้ซึ่งอาจจะเป็นหัวข้อที่สำคัญที่สุดเลยครับ หนังสือเล่มนี้ให้ความสำคัญกับการสร้างรากฐานทางจิตวิญญาณ หรือปรัชญาชีวิตที่แข็งแกร่ง และการยึดมั่นในคุณค่าหลักของตัวเองครับ เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นแก่นในการยึดเหนี่ยวให้ชีวิตของเรามีความหมายและมีทิศทางที่ชัดเจน เราไปดูรายละเอียดในหัวข้อนี้กันครับ ข้อที่หนึ่ง กำหนดคุณค่าหลักส่วนตัว เราต้องใช้เวลาใคร่ครวญและค้นหาให้เจอครับ ว่าอะไรคือหลักการและคุณธรรมที่เราจะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจและดำเนินชีวิตในแต่ละวัน การทำงานหรือการใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับคุณค่าส่วนตัวที่เรายึดถือ จะทำให้เรารู้สึกเติมเต็มจากภายใน และยังเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วยครับ คุณค่าเหล่านี้จะเป็นเหมือนเกราะป้องกันเราจากวิกฤตวัยกลางคน หรือความสับสนต่างๆในชีวิตได้ดีเลยครับ ข้อที่สอง ยึดมั่นในความซื่อสัตย์และหลักการ การสร้างรากฐานของชีวิตด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และมาตรฐานทางจริยธรรมที่สูง ลองถามตัวเองดูนะครับว่ามีความเชื่อหรือหลักการอะไรบ้าง ที่เรายึดมั่นมากจนถึงขนาดยอมสละชีวิตเพื่อมันได้ การยึดมั่นในคุณค่าที่ถูกต้อง จะทำให้เราไม่ไขว้เขวไปกับสิ่งยั่วยุ หรือกระแสสังคมที่ผิวเผินในปัจจุบันครับ ข้อที่สาม บ่มเพาะชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณไม่ว่าคุณจะมีความเชื่อแบบไหน การเสริมสร้างความเชื่อและการเชื่อมโยงกับพลังที่สูงกว่า หรือการฝึกสมาธิ การเจริญสติ เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราค้นพบความสงบจากภายใน มีทิศทางที่ชัดเจน และเข้าใจชีวิตได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ความเชื่อหรือหลักปรัชญาเหล่านี้อาจนำทางเราไปสู่มิติที่อยู่นอกเหนือขอบเขตความรู้ทางวิทยาศาสตร์ แต่เป็นหลักการที่ยั่งยืนและเป็นอมตะครับ หัวข้อต่อมาครับคือการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายผ่านการให้ การอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น หรือการทำประโยชน์เพื่อสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ล้วนเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ชีวิตของเรามีความหมายและมีเป้าหมายครับ การให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการให้เวลา ให้ความรู้ หรือให้ทรัพย์สินตามกำลังก็ช่วยหล่อหลอมตัวตนภายในของเราให้งดงามยิ่งขึ้นได้ครับ และสุดท้ายครับ ทบทวนและปรับให้สอดคล้องได้ในทุกวัน การมีคุณค่าหลักหรือความเชื่อที่ดีก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่การดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับสิ่งเหล่านั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ท้าทายกว่า ดังนั้นจึงควรจัดเวลาในแต่ละวันเพื่อไตร่ตรอง และประเมินว่าการกระทำ การตัดสินใจ และคำพูดของเราในวันนี้ สอดคล้องกับความเชื่อและคุณค่าหลักที่เรายึดถืออยู่หรือเปล่าครับ เพื่อให้ชีวิตของเราสะท้อนสิ่งที่อยู่ข้างในตัวเราอย่างแท้จริง โดยสรุปแล้วนะครับ หนังสือ Today Matters สอนให้เราเห็นว่าการจะสร้างชีวิตที่ดีมีความสุข และมีความหมายได้นั้นไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลยครับ มันเริ่มต้นจากแค่สิ่งเล็กๆที่เราเลือกที่จะคิด พูด และทำ ดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง การจัดการชีวิตในด้านต่างๆให้มีประสิทธิภาพ หรือการยึดมั่นในคุณค่าและจิตวิญญาณของตัวเอง ทุกอย่างเริ่มต้นที่วันนี้จริงๆครับ ผมหวังว่าพอดแคสต์ตอนนี้จะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจที่ดีให้กับทุกๆคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ได้ในตอนหน้ากับหนังสือเล่มถัดไปครับ วันนี้ผม NewVeerachai ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ